สวัสดีครับ ผมชื่อนายจรูญโรจน์ บุญโต รหัส ศูนย์สองสี่ สาขาวิชาสังคมศึกษา คณะครุศาสตร์ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอในหัวข้อ โฮจิมินห์กับ ขบวนการชาตินิยมนะครับ โฮจิมินห์นะครับ โฮจิมินห์เนี่ยเป็นชาวเวียดนามเป็นลูกชาวนา เพราะฉะนั้นในบทบาทในการเป็นลูกชาวนาเขาเข้าใจบริบทที่หลังจากที่ ฝรั่งเศสเข้ามาปกครองเวียดนาม โดยปกครองตังเกีย อันนัมและโคชินจีนนะครับ ซึ่งเขา ได้ เรียนรู้ว่าเออหลังจากที่ที่ฝรั่งเศสเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้พัฒนาให้เวียดนามเนี่ยมันดีขึ้น นะครับ เมื่อ เวียดนามมันไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่ คาดหวังแล้วทีนี้เขาก็เลยเรียน ก่อนอื่นนะครับเขาเข้าเรียนในโรงเรียนเขาก็เลยมีความรู้ ด้านภาษาฝรั่งเศสนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีโอกาสที่จะไป เรียนต่อหรือไปศึกษาต่อที่ ตะวันตกนะครับ ทางตะวันตกนะครับ ในระหว่างที่เขาไปตะวันตกเนี่ยเขาได้เห็นสภาพบ้านเมืองที่กดขี่ไม่ต่างจาก เออ ไม่ใช่ตะวันตกนะครับ คือ ทางแอฟริกาเนี่ยที่ฝรั่งเศสและอังกฤษเนี่ยไปปกครองเนี่ยถูกชาวไอชาวผิวดำเนี่ยถูกกดขี่ นะครับ ไม่ต่างจากเอเวียดนามเลย ฉะนั้นเขาก็เลยพยายามหาแนวทางที่จะทำให้ตัวเองอ่ะพ้นจากการปกครองของฝรั่งเศสนะครับ แนวทางแรกที่เขา ดำเนินการนะครับ หลังจากที่ หลังจากการเสร็จสิ้นของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ เขาก็ยื่นร่างข้อเสนอร่างข้อเสนอนะครับ ให้ ให้ ทางเจ้าอาณานิคมเนี่ย เอ ให้เจ้าอาณานิคมนะครับปลดปล่อยอินโดจีนให้เป็นเอกราชนะครับ โดยเสนอต่อที่ประชุม ที่ประชุมสันนิบาตชาติที่เจนีวานะครับ ซึ่ง ไอ้ที่ยื่นไปเนี่ย องค์ประกอบที่เป็นที่ประชุมใหญ่เนี่ยมันเป็นประกอบไปด้วยเจ้าอาณานิคมที่เป็นมหาอำนาจทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเขาเลยไม่ยอม หลังจากที่โฮจิมินห์ยื่นข้อนี้ไป เขาเห็นว่าการจะทำการในลักษณะประนีประนอม โดยใช้ประเทศตะวันตกมาเข้ามาช่วยเหลือตนเนี่ยมันไม่เหมาะแล้ว อย่างเช่นเขาไปขอความช่วยเหลือสหรัฐอเมริกาเนี่ย เห็นว่ามันไม่เขาอ่ะไม่ได้ให้ความช่วยเหลือหรือตอบสนองอะไรเลย ฉะนั้นเขาเลยหาพยายามหา ขั้วอำนาจใหม่ที่จะให้การสนับสนุนให้ตัวเองเป็นเอกราชนะครับ เขาก็เลยหันไป หากลุ่มที่มีคือเขาก็หาไอ้ชาวจีนที่ตั้งเป็นชาวจีนพ้นทะเลนะครับ เข้ามาเป็นแรงสนับสนุนเป็นเครือข่ายของเขานะครับ หลังจากนั้นเขาก็เข้าไปที่รัสเซียนะครับเผอิญเขาโชคดีเขารู้จักกับทูตคนหนึ่งนะครับ ซึ่งทูตคนนี้เป็นผู้ที่อยู่ เอ่อเป็นผู้สนับสนุนและสนิทสนมกับทางรัฐบาลจีนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อทูตไปประเทศจีนโฮจิมินห์ในฐานะที่เป็นล่ามเนี่ยเขาก็พยายามเขาก็ตามไปด้วย ในระหว่างที่เขาตามในประเทศจีนเนี่ยเขาได้ติดต่อและเขาได้หาเครือข่ายที่เป็นชาวจีนกวางตุ้งนะครับ ในแล้วก็ชาวต่างประเทศต่างๆ แล้วก็ แล้วก็ คนที่เห็นด้วยในการต่อต้าน ในการต่อต้านการลัทธิจักรวรรดินิยมที่ ฝรั่งเศสเข้ามามีอำนาจแล้วก็อังกฤษเข้ามามีอำนาจนะครับ ในเมื่อเขาหาเครือข่ายแล้วเขาก็ต้องหาเครือข่ายที่มีอำนาจและมีบารมี มีอิทธิพลในทางการเมืองระหว่างประเทศในสูงนะครับ อย่างเช่น เขาในช่วงนั้นรัฐบาลจีนยังไม่ได้เป็นปกครองในเป็นคอมมิวนิสต์นะครับ เขาก็หาเครือข่ายที่ใกล้ชิดอำนาจคือเข้าไปหามาดามซุนยัตเซนนะครับที่เป็นภริยาของมาเอซุนยัตเซนนะครับ เพื่อให้เป็น backup ในการสนับสนุนขบวนการชาตินิยมของเขาของโฮจิมินห์นะครับ ซึ่งขบวนการชาตินิยมของโฮจิมินห์ก็คือ เอขบวนการ เวียดมินนะครับ ซึ่งเวียดมินเนี่ยประกอบไปด้วยกลุ่มปัญญาชนและชาวนาที่ถูกกด ที่ถูกฝรั่งเศสกดขี่ ในระหว่างที่เป็นอาณานิคมนะครับ ที่อยู่ภายใต้การอินโดจีนนะครับ ซึ่ง เครือข่ายนี้มันเป็นเครือข่ายระดับล่างนะครับ ที่เป็นแหล่งเป็นฐานสนับสนุนให้โฮจิมินห์ในการต่อสู้ หลังจากที่เขาหาได้แล้วนะครับ เขาก็เข้าไปประเทศไทย เหตุผลที่เขาเข้าไปประเทศไทยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปเวียดนามเนี่ยเขาเห็นตัวอย่างมาสองเหตุการณ์นะครับ คือเหตุการณ์กระบวนการชาตินิยม ฝรั่งที่ นำที่เป็นกระบวนการชาตินิยมสองฝ่ายที่ถูกฝรั่งเศสปราบปรามไปนะครับ เขาเห็นว่าถ้าเราเข้าไปโดยตรงเนี่ย ขบวนการอาจจะก่อการไม่สำเร็จนะครับ เขาจึงเข้ามาในประเทศไทย เหตุผลที่เข้ามาในประเทศไทยก่อนนะครับ เหตุผลแรกคือ เหตุผลเดิมคือโฮจิมินห์ไม่ได้มีแนวคิดที่จะปกครองแบบ เอ่อคอมมิวนิสต์ครับ คอมมิวนิสต์นะครับ แต่ในเมื่อเขาพึ่งสหรัฐไม่ได้เขาจึงหาแนวร่วมที่ให้ความสนับสนุนได้นะก็คือโซเวียตกับจีน เพราะฉะนั้นเขาจึงต้องรับลัทธิที่เป็นลัทธิมาร์กซิสต์และลัทธิเลนินนะครับ ในการเข้ามา อุดมการณ์ของคอมมิวนิสต์นะครับ ซึ่งเหตุผลที่เข้ามาในประเทศไทยก็คือหนึ่งเข้ามาในเรื่องการหาหน่วยปฏิบัติการในการช่วยเหลือ กลุ่มเวียดมินนะครับที่อยู่ในเวียดนามเนี่ย ให้การช่วยเหลือทั้งในเรื่องของปัจจัยอาวุธยุทโธปกรณ์หรือเรื่องของ แรงสนับสนุนของคนนะครับ ซึ่งไอ้แรงสนับสนุนของคนเนี่ยเขาก็คือเขา ให้ เริ่มให้การศึกษาลัทธิมาร์กซิส เป็นการลับนะครับ คือเผยแพร่อุดมการณ์คอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์พูดง่ายๆนะครับ คือเผยแพร่ให้แก่ชาวยวน ชาวเวียดนามเนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ให้แก่คนไทยนะครับ แล้วก็หลังจากที่เขาเผยแพร่นะครับ เขาก็ พยายามเผยแพร่ไปยังทั้ง ผ่านอินโดจีนนะครับ ก็คือทำหนังสือพิมพ์ชื่อว่ามิตรภาพนะครับ ให้เผยแพร่ไปนะจนกระทั่งถูกแบนแล้ว ทางรัฐบาลฝรั่งเศสพยายามล่าตัวโฮจิมินห์นะครับ ซึ่งหลังจากเขาทำอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเขาสามารถหาเครือข่ายได้แล้ว แต่ ฝรั่งเศสเนี่ยพยายามกดดันให้รัฐบาลไทยเนี่ยจับตัวเขาส่งรัฐบาล อินโดจีนที่อยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส แต่ด้วยเครือข่ายที่เขาหนาแน่นนะครับทำให้เขารู้ตัวและเขาหนีไปจีนก่อน ก่อนที่เขาจะ ก่อนที่เขาจะ ไปคุยกับเจียงไคเชกนะครับให้สนับสนุนเขา แต่ตอนนั้นเจียงไคเชกไม่ยอมนะครับ เพราะว่าไม่ไว้วางใจ เพราะว่าตอนนั้นโฮจิมินห์มีเรื่องของ ลัทธิของคอมมิวนิสต์แล้ว แต่เจียงไคเชกเนี่ยเป็นรัฐ ยังเป็นประชาธิปไตย เพราะนั้น ตอนนั้นเขายังสู้กับคอมมิวนิสต์จีนนะครับ เขาก็เลยระแวงก่อนที่จับกลุ่ม แล้วก็แต่โชคดีที่ว่าโฮจิมินห์เนี่ยมี มีเครือข่ายที่เป็นนายพลนะครับ แล้วเขาสามารถปล่อยตัว นะครับ แล้วเขาก็ให้การช่วยเหลือ โฮจิมินห์นะครับ โดยการอย่างที่พูดก่อนหน้านั้นก็คือเขามีเครือข่ายที่เป็นชาวกวางชาวจีนกวางตุ้งนะครับ เป็นแรงสนับสนุนนั้น สนับสนุนนะครับ หลังจากที่เขาเข้ามาแล้วนะครับ เขาก็ เข้ามาตั้งรัฐบาล ใน รัฐบาลของเวียดนามเหนือนะครับ โดยจัดตั้งเป็นประเทศ เวียดนามเหนือเลยนะครับ ซึ่ง ประเทศที่ให้การสนับสนุนเวียดนามเหนือนะครับ คือจะเป็นประเทศจีนและโซเวียตให้การสนับสนุนนะครับ ให้การรับรองว่า ได้มีรัฐบาลตั้งเป็นรัฐบาลแล้ว หลังจากที่โฮจิมินห์เนี่ยได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและประธานาธิบดีของเวียดนามเหนือแล้วเนี่ย เขาก็ได้ ดำเนินการที่จะให้เวียดนามเนี่ยรวมเป็นหนึ่งนะครับ คือตอนนั้นอ่ะ หลังจากที่ช่วงนั้นอ่ะที่เขาตั้งได้เพราะว่าตอนนั้นฝรั่งเศสอ่ะประสบปัญหาในเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สองอยู่ ทำให้การปกครองของฝรั่งเศสมันอ่อนแอในช่วงนั้น เขาจึงสามารถตั้งประเทศเวียดนามเหนือได้ หลังจากเสร็จสิ้นกับสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเนี่ยเวียดไอ้ฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาครอบครองโคจินไชน่านะครับ ที่อยู่ฝั่งโซนใต้นะครับคือจะเป็นเมืองโฮจิมินห์ซิตี้หรือ ในขณะนั้นเขาเรียกว่าเมือง ไซ่ง่อนนะครับ เมืองไซ่ง่อน ซึ่งตอนนั้นก็ถูกปกครองโดยฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งตอนนั้นได้มีการสู้รบ แต่ด้วยที่ว่าสมรภูมินั้นน่ะ ชาวเวียดนามมีความคุ้นเคยลักษณะภูมิประเทศมากกว่า คือกลุ่มเวียดนามเนี่ยเขารู้ภูมิประเทศ เขาเลยสามารถรบชนะ ฝรั่งเศสได้ หลายครั้งจนต้องรบแพ้เออฝรั่งเศสนี่รบแพ้ในสมรภูมิเดียนเบียนฟูนะครับที่ เออ ที่เวียดนามนะครับ จนทำให้ฝรั่งเศสต้องถอนตัวไปนะครับ จน แต่ ไอโฮจิมินห์นะครับไม่สามารถ อยู่ดู การรวมประเทศได้สำเร็จครับ เพราะว่าเขาเสียชีวิตก่อน แต่หลังจากนั้น หก ปีเขา ไอเวียดนามสามารถรวมเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ได้สำเร็จนะครับ กลุ่มกับผมขอนำเออเออผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ